วันที่แผ่นดินไหวเนี่ยหลายคนอาจจะอยู่บนคอนโดหรือว่าตึกสูงๆแต่หนุ่มมิกค์ ทองระย้าบอกเลยว่าอยู่หน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชม
เฮ้ยเป็นยังไงอะ
กำลังร้อนๆเลยแล้วคือฤกษ์งามยามดีเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววันแรก
เออ
grand opening ก็ได้เรื่องเลยค่ะบอกเลยว่าเจ้าตัวใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวชะตาพลิกผันแบบนั้นเลยคือก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันมิกค์
ค่ะ
ทองระย้าไม่รู้แหมราศีอะไรช่วงนี้แกนะ
อ๋อ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะเพราะว่ามีรถยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าหักโค่นใส่บ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ไปแล้ว
อ่ะหนึ่งละหนึ่งละ
1ไปแล้วใช่ไหมแล้ว28มีนาคมที่ผ่านมาอย่างที่รู้กันวันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบ้ายออันนี้ชื่อร้านเขา
อ่า เออ
วันแรกเลยจะต้องปิดร้านซะแล้วหรือเปล่าเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่ากำลังเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าจู่ๆรู้สึกได้เลยว่าพื้นมันสั่นสะเทือนทุกอย่างเริ่มโคลงเคลงหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยปับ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 เลยนะ
เออ เออ
มิกรีบตั้งสติแล้วก็พาทุกคนออกจากร้านอย่างรวดเร็วคุณผู้ชม
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยนักข่าวก็ไปกันเยอะเหมือนกัน
เออ
ไปแบบฉลองให้กับน้องมิกด้วยนักข่าวเราก็ไม่รอช้ารีบถามว่าเปิดร้านวันแรกมิกเอ้ยเจอแผ่นดินไหวนี่มันลางดีหรือว่าลางร้ายกันแน่
ค่ะ อืม
หนุ่มมิกตอบเลยว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยนะไม่ได้คิดเรื่องโชคชะตาเรื่องอะไรทั้งนั้นแต่นึกขึ้นได้เนี่ยรีบโทรหา
อืม โทรหาใคร
พระอาจารย์
เอาสาธุค่ะ
โทรหาพระอาจารย์ทันทีเช็คดวงก่อนอันดับแรกพระอาจารย์ก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกับอวยพรให้อีกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอหลังจากนี้ขอให้โยมมีแต่เรื่องปังปังปัง
เออ นี่ เออ
ตอนเกิดเหตุอะเรายังไม่ได้นึกถึงแบบเลิกการเปิดอะไรทั้งนั้นนะฮะคือเราแค่ตกใจว่าแบบฮะ แผ่นดินไหวที่กรุงเทพเนี่ยนะซึ่งแบบมันไม่เคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยฮะจนแบบไปสักพักหนึ่งครับแล้วทุกคนข้างนอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ้า grand opening วันแรกแผ่นดินไหว <laughs> คือมันคือฤกษ์ดีหรือมันคือฤกษ์ไม่ดีกันแน่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่า เราก็ดึงไปในทางที่ดีแล้วกันว่าแบบโอเค grand opening นะมันก็เกิดแบบโอ้โหแผ่นดินไหวเลยอะไรเงี้ยเราดูฤกษ์จากพระอาจารย์ใช่ไหมฮะเราก็บอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ครับ grand opening ก็แผ่นดินไหวเลยครับอะไรเงี้ยพระอาจารย์ครับหัวเราะครับพระอาจารย์ก็ขำแล้วก็บอกว่าขอให้เป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นละกันอะไรเงี้ยฮะ
หลังจากนี้ก็ขอให้ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะๆนะคะเพราะว่าหลายคนได้ติดตามข่าวและชื่อร้านบ้ายอ
อืม ค่ะ
ไปอุดหนุนกันได้แถวสงประภากรุงเทพนะคะ
อืมเพิ่งรู้ว่ามิกเนี่ยชอบให้คนชมนะบ้ายอเออไม่ใช่ชื่อเขา
นี่ยกขึ้นอย่างนี้
อ๋อยกยออ๋อ
ลวกก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้
โอเคไหมก็เข้าใจกันไปคุณผู้ชมถ้าใครว่างก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ค่ะ